<laughs> แถวนี้มันอะไรเนี่ย ก็นี่มันถิ่นกระบองเพชรเสียกักทั้งข้าวสเปเหร่อและก็การนักฆ่าขาแว้น โอ้ถ้าโมยืนอธิบาย ก็ซีแง โอเค
เอาเลยครับ สวัสดีน้อง
ฮะ
ใหญ่ห้าห้าห้าด้วยนะครับ
<laughs> พี่พี่เดียด่าแล้วรู้สึกว่าสะท้านใจ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับห่างหายไปนานเลยสำหรับเกม
สวัสดีค่ะ
Brawl Stars
ตาบาสตา
ไม่ไม่ เล่นมุกนั้นแล้วไม่ work คนกดออกตลอดเลย
เอาเลย
<laughs> เลิกเลยอ่ะไปเดี๋ยววันนี้จะไปแบกพี่แพทนะฮะนะกับช่วงอะไร
เออ แบกตลอดแหละไม่ใช่วันนี้แบก
ช่วงอะไรนะช่วงอะไรช่วงอะไร
เจอกันปีละครั้งเหรอ
เออช่วงรายการของเรานะครับ ช่วงปีละครั้งนะครับนะโอเคไปกันครับ
เออ มา เอาไหนอะฉันพร้อมเลี้ยว
เออมา
เจอน้องใหญ่ฮ่านี่แตกกระจายแล้วนี่
<laughs> มามามา
ตกใจตกใจนะเอ้าทำไมเขาอยู่อย่างนี้อะ
มันจะโดดไงเตงเอาดิเตงตีมันดิ
นี่นี่นี่เขาตีแล้วเขาตีแล้วเขาเขาตายแล้ว
ตีมันดิ สวยสวย เฮ้ยมันมัน nerf ป่ะเตง
อะไรอะ
อ๋อ เจ้าตัวผมมัน nerf นะครับนะเอ็ดการ์ดผมเนี่ย นะเออ
เอ้าเขากระโดดไปอีกข้างนึง
เขาเรียก เขาเรียกเอ็ดการ์ดกันแล้วกันคุณผู้ชม
เอ้าโดดเข้าอีกข้าง
เฮ้ยเอ็ดการ์มัน nerf ป่ะเดี๋ยวนะผมต้องหาจังหวะดีๆฮะ
ฮาร่าเขาโคตรสวย โดดข้ามแล้วข้ามอีก
อยู่ไหนวะตัวผมโอเคสวยโดดไปเตงนั่นแหละถ้าไม่ตายยัดมันนั่นแหละ
ยัดยัดแล้วแล้วเขาหายไปไหน
เอาดิเอาดิครับเอาดิครับเอาดิครับกลัวเหรอครับกลัวเหรอครับอืมอืม
เอาเขาเกิดนี่ ยาฮู นี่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 โอ้โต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 
แกเล่นผิดคนแล้วไอ้หนูเอาดิ
โอ้ยติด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 อืม
ต่อยต่อยดิ โอ้โอ้ระเบิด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 เว
ระเบิดเวลา
ลา
อ้า
เยอะเหลือเกิน
ทำไมน้องปิดตั้งแต่ต้นคลิปเลยเดี๋ยวไม่ไหวแล้ว
ระเบิดเลยเฮ้ยมีคนแอบดูเราด้วยตัวเองนี่เห็นไหม่
อึ๊บนี่ดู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 นี นี่เอ้า
เห็นไหมเออเฮ้ยสวยเอาดิเอาดิเอาดิครับ
มันฉีดใส่เขา มา
โอ้ถึงมาวะเฮ้
เฮ้ย
เขาเกือบโดน skill เมื่อสักครู่นี้ตัวอะไรตัวอะไร
เขากรีดปวดตรงเอา
ตัวอะไร หลบหลบก่อนหลบก่อน
เอาเฮ้ยมันระเบิด
เอ้ยเออ
เอาตายแล้วอ่ะ
เอ้ยเอ็มมันจะฉีดใส่เขาตัวเอง
ทำไม มันฉีดใส่เขาตายไปแล้ว
เต็ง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 มันจะฉีดมันจะฉีดมันจะฉีด
มันฉีดแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยเลยแบบเดี๋ยวนะ แม่ไม่น่ารีบกด gadget เลยครับมาสักครู่นี้นะครับนะ
เอ้ยดูดไม่ได้
เฮ้ยเต็งเขาต้องไอ้นี่แล้วว่ะเขาต้อง
อ่ะ
the แบกแล้ว the แบกแล้ว
ตัวเอง
the แบกแล้ว the แบกแล้วเงี้ยสวยอ่ะ
อะไร
เสร็จเพนนีไปดิครับแม่เพนนีโคตรฉลาดเนี่ยมันดักอยู่เนี่ยเพื่อนเรา
เอาเหรอ
Yeah, boy.
นะ
เอ้ย
เขาไปเขาไปก่อนเอาดิ
พอตัวเองบอกเป็นนี้เขาฉลาดเขารู้สึกเขาโง่อยู่คนเดียวตอนนี้
เอาดิ เอาดิ <laughs> ไม่แบกเตงไงเตงพลังศูนย์ไงเออ
อะไรพลังศูนย์ใช่ศูนย์ถ้วยอ่ะเออน้องๆค่ะคุณมีพระศูนย์ถ้วยนะ
โดดมา โดดมาโดดมาดิ ไอ้ชนะครับโอ้
ซูมซูมได้เมื่อกี้ก็มาเล่นเลยเนี่ยเนี่ยศูนย์ถ้วยเนี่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 ยเอ้ย
ใช่เนี่ยเห็นป่ะ งงอ่ะฝั่งนั้นแบบหุยลาลาแลนศูนย์ด้วยคุณพระอะไรกันล่ะเนี่ย
ไม่เขาต้องด่าว่าไอ้ใครคนไหนมันเอามา
อ๋อ <laughs> อย่าหาทำนะครับนะเออ
ช่างกล้า
โอเค
เพื่อนหนีออกไปเลยอ่ะไอ้เป็นนี่หนีออกเลย
เดี๋ยวไป มีน้องมาแจมด้วยคนหนึ่ง มีน้องมาแจม
โอเคโอเค
นี่นี่คือชื่อเก่านะครับ
เอ้าเจ
ซี จี เชีย ว าย ที ที่เป็นชื่อเก่าของตัวผมตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็น Cee Zaa แล้วนะครับใช้ชื่อช่องเนาะเอ
อ๋อ อ๋อน้องเขารับสัมปทานชื่อไปว่างั้นเถอะ
อ ถูกต้องนะครับ <laughs> จำไม่ได้ชื่อไม่ได้ไม่ใช่นะ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนด่านกันสักหน่อยก็แล้วกันเนาะอ่ะ
โอเค ไม่จุก
ไปด่านไหนดีพี่แพทไปลากข้างหัวไหม
ฮะ ลาข้าหัวโอ้ดูท่าน้องพร้อม
ลากข้างหัวเออได้อยู่ได้อยู่จัดไปครับไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เชษจะเปลี่ยนจาก cee zaa เป็นใหญ่กว่าฮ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 ่า
อย่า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  อย่าหาทำนะครับนะมาแล
เอาด่านอะไรอ่ะ
้ว
ทำไมเดี๋ยวนี้ด่านมันแบบสุ่มมีแต่สวยๆมา
อันนี้เป็นแบบสเปซนะครับก็คือว่าในในช่วงเนี้ยจะเป็นซีซั่นเกี่ยวกับอวกาศนะครับนะเออ
นี่ลากเข้าหัวเหรอ
ได้แรงบันดาลใจมาจาก Star Wars นะครับนะก็เจงเจงเจงเออผมลืมบอกไปเลยนะครับคือวันเนี้ยมีข่าวนะครับผมอ่านข่าวหนังสือพิมพ์ต่างประเทศมานะครับว่าอ่าซูเปอร์เซล
จริงดิ ตัวเขาอยู่ไหน หืม อ่ะตายแล้ว ยังมีหนังสือพิมพ์อีกเหรอ
มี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 
เชียร์ดีว่าอ่านเอ
<laughs> เป็นออนไลน์ออนไลน์ออนไลน์เอ้
ย
อนะครับว่าอ่าค่ายซูเปอร์เซลเนี่ย Brawl Stars เนี่ยเอาเป็นว่าค่ายซูเปอร์เซลดีกว่านะครับนะ
เอ้า เอาคนนึกว่าเชียร์ดิ
ยอดนะครับ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะครับนะทำรายได้ครับโอ้โหสุดยอดนะครับซูเปอร์เซลนะเป็นเงินกี่บาทพี่แพทคิดเป็นเงินไทยเนี่ยหนึ่งพันล้าน
อะไร อ๋อ หาสามโอ้ยพันล้านนี่ก็สามหมื่นล้านบาทเอาเขาตายอีกแล้วมัวแต่คิดคณิตอ่ะ
ใช่หนึ่งพันล้านดอลลาร์ เป็นเป็นอันดับห้านะครับอันดับห้าของ
ลองจากอะไรอ่ะ
ลองคืออันเนี้ยเป็นจัดอันดับนับทุกเกมนะฮะอันนี้เป็นของมือถือนะอันดับห้านะครับผมไม่แน่ใจว่ารองจากอะไรบ้างนะครับนะแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งค่าย
อืม เฮ้ยแต่ติดหนึ่งในห้าก็เยอะแล้ว
ใช่ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับค่ายซูเปอร์เซลนะครับนะอยู่ภายใต้บริหารของ Tencent นะครับ
เหรอใช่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 
อ่ามีหุ้นอยู่แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในค่าย
เจ้าของแหละแปดสิบสี่นี่
<laughs> จริงๆผมว่าเจ้าของอะไรปะเอาผมขอเล่นดีๆละเล่นดีๆก่อนคุณผู้ชม
เฮ้อ เออ มัวแต่ให้ความรู้เก็บเก็บแล้วแก้วเอาหัว
เออเออเอาดิ วู้มาดิครับ
โดนหัวมันนะ
มาดิครับ
มันเอาหัวมาไล่เขา
เอาดิครับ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 เออ
เห็นใจคนศูนย์ด้วยหน่อย
นะ นะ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 คือผมมัวแต่ขี้โม้
สุ่มมาได้เมื่อกี้ก็มาเลยเนี่ยเดี๋ยวจะใช้ท่าดูดแบบเชียนน่ะ
เปิดอันติสี่สิบวิสุดท้ายเอาเต็งกดหน้ากดไหมอ่ะ
ฮะไม่เอ้ามือเขาไปโดนเหรอ
เออ ใช่
เขาโกรธมันมันฆ่าเขาอืมมันเอาหัวไล่เขาเมื่อกี้ไม่เอาหัวไล่เขาอีกแล้ว
กดมันใช่ไหม กดมันใช่ไหมกดมันใช่ไหมกดมันใช่ไหมเออ
มันเอาหัวไล่เขาอีกแล้วนั่น
ตายคู่ไปดิ
จริงไอ้ไอ้ติ๊กต็อกมันเอาหัวไล่เขาสามรอบแล้วเอ
ตายคู่ไป เหรอโอ
อ้
อะไรกันล่ะเนี่ย
แล้วหัวแม่นมันระเบิดใส่เขาสามรอบเดี๋ยวเขาเขา
เขาเขาว่าตานี้ให้มันชนะไปก่อนดีกว่าว่ะเตง
เขาขอหนึ่งหนึ่งกับมันเขาจะหนึ่งหนึ่งกับมันเขาจะหนึ่งหนึ่งกับมันมันกาตายแล้ว
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเลยเหรอ หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งได้ไหมล่ะสองหนึ่งได้ไหมล่ะครับมาดิมาดิสองหนึ่งได้ไหมล่ะโอ้โหโดนอะไรวะเนี่ยโดนระเบิด
เอ็ดก้าฆ่าเขาอีกแล้วอ่ะ
<laughs> เมื่อกี้มัวแต่ให้ข้อมูลนะฮะขออภัยนะครับนะเออ
มา อะไร โอ้โหสี่สิบสองสอง
ก็เลยแบบ ขอโทษน้องด้วยนะครับว่าแต่ให้ข้อมูล <laughs> ย่อยยับ
ย่อยยับเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านไปด่านฟุตบอลดีกว่าคุณผู้ชมด่านฟุตบอลนี่โอ้โหผม
ไม่ ซีจีเจ็ดวายทีกับ
ชอบมากมันเป็นตัวแล้ว
cee zaa ไม่เป็นเดอะแบกเลย แบกไม่ไหวเลย
คือเมื่อกี้ว่าแต่ให้ข้อมูลไงเออ
อ่ะตีหัวตัวเองเข้าไปตีหัวตัวเองเข้าไป
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยอ่า
บูลลี่ตัวเอง
มูลี่เอง
ต้องกดออกเหรอทำไมมันไม่มีให้กด
ใช่ใช่กดออกกดออกมีปะ
โอเคโอเคตัวเองหน้าโป่งเมื่อกี้เป็นหมาดิ
ใช่
น่ารักอ่ะมันมันเป็นเบลอาพาร์ตใหม่ใช่ไหม
อ่าหมาเป็นผู้พันลับอ่ะ
ฮะผู้พันลับคืออะไร
ชื่อมัน
นี
ก็คือ่ว่ามันมันไม่ลุกไงมันรับไงเออ
อะไร
โอ้ย
มุกอะไรเนี่ย
ขี้มุกไหลเลยมุกดิ เอาดิเขาใช้ skill ไปแล้วเตง เอาเตงไปเอาบอลเข้าเข้าโกเตง
นะเขาอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยยิงสวย
เอาเขาตาย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเชลลี่เชลลี่
โอ้ยเขาตายเขาตาย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหยังว่าอยู่โดนอะไรวะโดนป้อมปืนเพื่อนก็ไม่ต่อยเลยยืนดูเฉย <laughs> เพื่อนก็ดีดีคุณผู้ชม
เออ
เออเอาดิเอาดิครับนี่ดิโดนหนืดไปดิ เออ
เอาตัวเขาอยู่ไหนเขาตาย
เอา
เขาดูว่าเขาไปไหนนะ โอ๊ย
คิดว่าตัวเองเป็นโรซ่าเหรอ
อ่ะ เออกำลังวิ่งเยอะ
บ้าไปแล้วเออ
ท่าท่าท่าล่างมันเหมือนกันงง
เออ
ทำไมเขามีท่าดูดเยอะมากเลยอะตัวเอง
ก็ถ้าไม่ตายเราไงถ้าดูดอะ
ไม่ไม่ไม่แต่ว่ามันหลายรอบเขาโดนตีตอนไหนทำไมดูดอยู่นั่นแหละ
สวย เต็งเก็บเกรดได้ไงโอเค
เก็บตอนไหนวะ
เอาดิเอาด
เอิ อ
สวยเพื่อนโรซ่ายิงไปวู้ฮู้
โอ
โอเค
เค
เดี๋ยวไปต่อด่านอีก
ฮะ
ต่อด่านอีกด่านหนึ่งนะครับนะก็คือว่าด่านอะไรนะด่านที่มันมีหุ่นยนต์นะตัวเองมาเรามาต่อกันที่ด่านปล้นสะดมครับเนื่องจากว่าด่านหุ่นยนต์ไม่มีไอ้เก็บเศษน็อตเออไม่มีนะครับนะก็
จะดีเลย อ๋อเก็บน็อต
มาปล้นสะดมแทนก็แล้วกันนะครับไปกันครับมา
โอเค ไป ต้องบอกว่าตอนแรกพี่แพทไม่ได้จะเล่นตัวนี้นะพอดีเปิดมาปุ๊บมีกล่องฟรีเอาสุ่มได้เล่นเลย
<laughs>
ทำเหมือนเทพอะเล่นเลย
คือไม่ได้ศึกษาข้อมูลนะถามว่าเล่นเป็นไหมไม่
<laughs> ตัวพื้นฐานก็ไม่เป็นแถมเอาตัวยากอีก
เออ
ไอ้ท่าล่านี่มันต้องใช้จังหวะเนี่ยรู้
ทาร่าเล่นยากนะครับผมจะบอกว่าระดับ mythic เนี่ยเล่นยากกว่า legendary อีกนะบางทีอะนะครับ
อยากดูดอะอยากดูดเออ
อยากดูดดูดเอาดินี่เดี๋ยวดูดมาละนี่เดี๋ยวเอาดิเอาดิไอ้
นี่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 
นี่เออเดี๋ยวนะนะมันยิงมันยิงโอ้โหโอ้โหมันใช้ท่าไม่ตายยัดเลยว่ะ
กด auto กด auto อืม เหรอ
ไอ้หมอนี่มันร้ายกาจนะครับนะแปดบิตยิงไปยิงไปแปดบิตสู้สู้แปดบิตสู้ตายสวยเพื่อนนั่นแหละ
น
เออี่
เอ้าทำไมมีแปดบิตไก่นี่ส่งตัวโอ้ยเล่นอะไรกันเนี่ย
เออ
เนี่ย
เฮ้ยเต็งเต็งเต็ง
ต้องให้ทาร่าช่วยแล้วเบื
เฮ่้
อ
ย เต็งรู้ป่าวว่าด่านนี้เราต้องทำอะไร
<laughs> ถ้าต้องการตัวเซฟ
ต้องตีตู้เซฟมันด้วย
เอาเหรอ
<laughs> ไม่ใช่กันอย่างเดียวเออเนี่ยตู้เซฟมันเห็นไหม เราต้องตี
เดี๋ยวเขาไปดูดตู้เซฟให้
ต้องตีต้องตีโอเคสวยเพื่อน boost damage มาสวยครับ สวยครับเออนั่นแหละ
น่ะเอาแล้วเขาดูดตู้เซฟไม่มา
นั่นแหละเออ ฮะมันดูดไม่ได้
เอาเหรอจะดูดมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเข้าใจ skill ผิดวะเนี่ย
ตู้เซฟมันขยับได้ที่ไหนแล้วมันขยับไม่ได้เต็งเข้าใจถูกแล้วว่า
เอาก็ดูดก็ผมดำ
skill มันดูดแต่ว่ามันดูดสิ่งของไม่ได้นะครับนะเออ
มันให้โคกันน่ะ
มันดูดได้แต่สิ่งมีชีวิตเนี่ยเอาง่ายๆนะเออ
มา มา มาสิจุกมาสิจุกมาสิจุกมาสิเออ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 นี่แน่นี่แน่นี่แน่อยู่ดูแล้วดูแล้วดูแล้วเออเออใครเข้ามาเออ
ไอ้พวก map พวกอะไรเนี่ยมันดูดไม่ได้นะครับโอเคสวยเพื่อน boost damage สวย สวย สวยจุกอยู่ จุกอยู่โอ้โดนระเบิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เต็งมันเหลือสิบเก้าแล้วเต็งยิงมา
เร็วเร็วเร็วหิวเลยเร็ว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 
สู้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 ไปไปเร็ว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 เออนั่นแหละสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเต็งสิบสามแล้ว
สู้สู้สู้ เขาอยู่ข้างหลังเขาอยู่ข้างหลังเนี่ย
เอาเหรอคิดว่าแต่ เขาก็เบอร์วะ <laughs> คิดว่าแต่ยังเป็นแปดบิต
เขาเขารอมันเขารอมันเองไปตีตู้เซฟมาเร็วเร็วเร็ว
<laughs> เออ เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เต็งสามเปอร์เซ็นต์สุดท้ายเต็งตีนั่นแหละตีตู้เซฟเอ้
เร็วเร็ว อ้า
ยชนะเว้ยนะครับนะ
วันนี้พี่แพทไปแบกด้วยแหละ
cee zaa เอวี
โอ้
เหนื่อยเหลือเกิน
ยเหนื่อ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 ย
เอาละครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ก็
ฮะมาพอให้หายคิดถึงเนาะหายไปนานหายตั้งแต่อะไรนะปีใหม่ยันปีใหม่
เอ อ หายแต่ช่วงปีใหม่นะครับนะ
กะว่าว่าเจออีกทีอะสงกรานต์เลย
<laughs> ตอนแรกว่าจะเจอกันอีกทีสงกรานต์นะครับนะแต่ว่าพี่เพชรอยากอัดเนี่ยอันนี้
นะเอออยากอ่านวิเชียนเลยเนี่ย
เออใครอยากให้ทำคลิป Brawl Stars เนี่ยต้องบอกพี่แพทแล้วแหละนะครับพี่แพทเขาแบบอยู่ดีๆก็อยากเล่นนะครับนะเออก็มาเจอกันนะครับนะก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับไม่ได้เลิกเล่นหรือว่าไม่ได้หายไปไหนเนาะแต่ว่าที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปอะเนื่องจากว่าไม่มีคอนเทนต์เท่านั้นเองนะครับนะ
<laughs> เออเออ ไม่ไม่จริงๆพี่เชียร์แกขี้เกียจ
ไม่ใช่ อุตส่าห์พูดดูดี
ไม่ไม่จริงเหรอไม่รู้แต่กูทำมันพูดมันนู่นนี่นะ
อุตส่าห์พูดให้ดูดีนะ เอาแหละหากใครชื่นชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไม่พูดหรอกพูดจริง
subscribe แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
คนดูจะถึงห้าร้อยใช่ไหม
เออน่าจะถึงนะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย
สวัสดีค่ะบาย เห็นไหมเขา cover เหมือนไหม